โอ้โหสุดยอด เอเลี่ยนนี่แล้วโอ้โหเข้าไปแล้ว
ครับครับ
ฮะ ออกมาแล้วออกมาแล้วเอาแม็กเซอร์ผู้เป็นฮีโร่ออกมาแล้ว
ไม่วิ่งเล่นกันเนี่ยโอ้ไม่โคตรมัน
ตามด้วย Packfaster ที่เป็นเอเลี่ยนโอ้โหสุดยอด
มันตามเราอยู่มันเนี่ย
นี่ไงเองก็อะไรตรงนี้ ว้าย
เยี่ยม
คุรักคุรัก อย่าขึ้นมานะเจ๊
ไม่เคย ฆ่าตั้มกัน
อย่าขึ้นนะเจ๊
เย้
เยี่ยมราวิน
โคตรดุ้งอะเมื่อกี้
โอ้ยอยากจะบ้าตายแล้วแกโคตรน่ากลัว
อย่าขึ้นมานะจ๊ะ
วิ่งพันแหละ
วิ่งกันหนุกอะ
อย่าขึ้นนะจ๊ะ
ไม
ไม่ไป่นะจ๊ะ
ไปด้วยกันครับเย้
ไปเร็ว
ไปละ
Hide and seek แอบ
เหี้ย
โอเคเรียบร้อยปลอดภัย
เฮ้ยเราติดบั๊กว่ะตรงเนี้ย
เออดีแล้วอ้าว
อ้าว
เอเลี่ยนติดบั๊ก
กูต้องเป็นเอเลี่ยน
กำ
โอ้โหเอเลี่ยนวิ่งมาแล้วไปแล้วตามเหมือนว่าจะตาม Packfaster ไป
ไอ้เหี้ย
Packfaster ติดเชื้อแล้ว
ไม่โคตรหาไอ้เหี้ย
สุดยอด
อู้
เอ้ยตั้มอยู่ไหนวะตั้มอยู่ไหนจำได้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ในตึกนี้เว้ย
เฮ้ย
ไม่เห็นชื่อแม่งอยู่ในเนี้ย
ชิบหายแล้ว
เมื่อ
สับ
อยู่นั่น
กี้แม่งเห็นนะตอนเป็นคนอยู่อะ
รอ
เอา เหงาเมียวเลยอ่ะ
แม่งไปตรงบักนั้นบอก
อ้าวหวัดดีหวัดดี <laughs> มันอยู่ข้างบนนี้
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเรียกเพื่อนดิพี่ได้โปรดอย่า
รอด้วย ไปเลย
ไปดัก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 ไป่ดัก
วิ ง
ดักข้างไหนวะ
มันอยู่ตรงหามมันอยู่ตรงหามมันอยู่ตรงหามมันไปดักไปดักเราไปดักไปดัก
ไม่ดักอยู่เนี่ยอู้
วิ
ตรงบ้านเนี่ย่ไงนั่น
ง
ยังไงเออนั่นนั่นเออไม่ลง
โอ้โห โดนดักหน้า
เอ้ยไปทางที่เร็วที่สุดแล้วแม่งก็มาแกดังนั้นอะ
กันละเอียดนิดฟอร์สปีดเลย
เย้ เป็นรุ่นที่5 พอดีเลย
แม่งมาดักหน้าดักหลังตุยตูด
โหอะไรวะที่โล อ่ะ
ตำเงือบ เย
ไป้ที่เดิม
กำลืมเอายูซี่มา
ไปละ
ไปละ <laughs> ต่อไปใครเป็นเอเลี่ยนวะสงสัยจะเป็นเรา
<laughs>
ตั้มเป็นแล้วเนี่ยหรือเปล่าเขาไม่ใช่
ยัง
ไม่เราไม่ติดบั๊กนี้แล้วอะทำไงดี
อ้าวเป็นฮีโร่เว้ย
ตัวเป็น เอาเห็นแล้ว
ซับวอ
ใคร
ซ้ำหนีให้เร็วที่สุดระวังตัว
ติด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 เฮ้ย
หนีอะไรหรอ
ถ้าทำไมเอเลี่ยนไม่เห็นเราวะ ไปตั้มระวังตั้มระวังตั้มระวัง
รอด
เอเลี่ยนกำลังไปหา
เพื่อมนุษย์ เรียบร้อยรอด เอ
อยู่ไหนเนี่ยเสียวเนี่ย โอ้ ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนี่วะ
ตั้มอยู่ไหนตั้มรอมัน
มันอยู่ที่เดียวกับเราอ่ะ
อ้าวอุ้ย
โอ้ย
แม่งบักไอสัตว์แม่งบัก
เย่เบส
ไม่ได้บักไปเราใช้ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนะ
มันไปแล้วมันหนีเลยหนีเลย
ของ
โอ้โหไม่ฮิวเลือดด้วย
เฮ้ยตั้มรอมันมาเราเจอ supply box กล่องแล้ว
รอดไปแล้วรอดไปแล้ว โอเครอดมาละ
เอาทำไม เราเก็บไม่ได้ supply box กำชิบหายแล้ว
เร็วๆคุ้มกันด้วยคุ้มกันโคว่ามี
ไม่เราคุ้มกันไม่ได้แล้ว supply box หาย
ไปไปหนีหนีเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวมีเดี๋ยว
แมปตรงนี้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 
เอ้ยตั้มออกมาตั้มออกมาเร็ว
แมปตรงนี้เร็ว
เฮ้ย ไม่ ชิบหาย
ติด
ชิบหาย เดี๋ยวมีเด ดาบเอ้ยเดี๋ยวมีฮีโร่เมื่อไหร่นะมึง
เรากำลังแอบอยู่ที่โคตรมิดอะ
เดี๋ยวพาไปหาตั้มให้เอเลี่ยนน้อย
<laughs> ไป ไป
ไม
ตาย่ เฮ้ยเขาเห็นชื่อฮีโร่อยู่
จุ๊บโอ้ย
พีท ได้โปรดมันเป็นฮีโร่
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เราเป็นฮีโร
เอ้ยเห็นแล้ว
่ ไม่
โลโอเยสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Packfaster ในการ Packing Gamer
รีวิวเย่
อี แลมเพจ
ดูดิดูคำสกอร์เราดิเจงไม่ได้ทำอะไรเลย
ฆ่าศูนย์ตายสามบอกให้ตายฮีซาร่า
ใช้ยูซี่แล้ว
ปาระเบิดอันดับแรกนั่น่ไง
ไม
สวัสดีเพื่อน
บึ้มสวยงาม
โอ้
ไปแอบแล้ว ไม่อยู่แล้วเฮ้ยแอบ
ทำไหน
ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ อ้าวเราเป็น โอ้โห หนีละ
ไปละ
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย
แอบในที่ที่โล่งแจ้ง
ไอ Packfaster เห็นชื่อเราวะเนี่ยเห็นฮีโร่เลยเหรอ
เห็น
แปลกแล้วแต่เรา
เราก็เห็นฮีโร่อยู่นะแต่เรา
แป๊บหนึ่งนะ
แอบที่บักอยู่อะโชคดี
เฮ้ยเราไม่ได้แอบที่บั๊กอะ
อุ้ยอย่า อยู่ไหนวะ
ไปยังวะ
ที่หน้าพี่
แม่งไปยังวะ
อยู่ไหน
อ้าวเห็นแล้ว เอเลี่ยนอยู่ไหนกูเห็นแล้ว
อยู่ไหนวะ ไหนวะ ที่หน้าพี่ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอีก1 นาที
หนึ่งนาทีเหรอ ไปฆ่าฮีโร่ก่อนละไปละ
เออ
ไก่จ๋า
เชี่ยยังไม่โคตรหลอนน่ะ
ไก่ เอ้ยไก่อะบักดิไก่บักเหรอไก่ ไก่บักอะ ไก่
ไม่โคตรอ่ะ
เลือดจะหมดแล้วนะไก่
หายแล้ว
เออ
ไปได้ไงวะบักไหมเหรอ
เอ็งต้องก้มหน้าลงเว้ยหนึ่งจะมัน
ใช่เหรอ
อยู่ไหน
เฮ้ยจำมันอยู่นี่มันอยู่นี่ตามมาตามมาตามมา
ไหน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 
ครับ
ชิบหายแล้ววิ่ง
ไหนวะ
ไหนวะเมื่อกี้เห็นชื่อเหรอน่ะ ไหนวะ อย่าเก็บ supply box supply box อ่ะมันจะมีอันนึงอ่ะที่เป็นแดงๆอ่ะมันจะติด stun ตรงนั้นเว้ยมันจะโดนยิงตาย
ช่างแม่งไม่สนนะครับ
อยู่ไหนวะเซ่
ตรงนี้ว่ะ
เอส
อยู่ไหน
ก็ไม่รู้
เฮ้ยมิดจังวะ
ไหนวะ ตรงนี้บอกวะ
ในบ้านนี้เปล่า เนี่ย ไม่ได้อยู่เว้ยหรือว่าข้างในนั้นไม่น่าใช่อะ
เฮ้ยข้างบนนี่เจอแล้ว
เจอละเจอละเจอละ
ไปแล้ว
ไม่โอ้ย
เฮ้ ย
รอด
อย่างน้อยเราก็ได้คิวหนึ่ง
อยู่เหนือกว่าเรา
เตอร์ตายครับ
โคตรโคตรดีใจเลยแค่คิวหนึ่งอะ เราไม่อยากเป็นฮีโร่แล้วเกลียดฮีโร่
เราไปที่บักดีกว่าไม่ไปละ
ตื่นเต้นน่ะ
แอบตรงไหนละไม่มีใครรู้หรอก
ปรากฏเป็นฮีโร่โอ้รู้เรื่องเลย
ตัด
เป็นฮีโร่นี่วิ่งลั่นเลย
วิ่งผ่าน
เอาเป็นฮีโร่อีกแล้ว
เป็ช สวัสดีฮีโร่ เสร็จวะ โอ้โห แล้วเหมือนเห็นใคร
เพื่อตาย
ไอ้น้องโดนหอตัวเอง
มันอยู่ไหน
เออนั่นนี่วันนี้โคตรมิดอะมิสคอเลยอะ
อยู่ไหนวะ
ไม่ดูไก่ล็อกไม่
แบบแทบจมน้ำตายอะมิดคอ
เต้นเลยไม่ได้ยินเสียงไง
อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
ไม่บอกครับ
บอกหน่อยเฮ้อะ
โอ้ย ได้เลย
เอ้ย
ตาย
เอีย
อยู่ได้เลยอยู่เลย
ไม่กรีดลั่นเลย
เลยรถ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 
ตาย เย้ควานันตา
เอออย่าระเบิดระเบิด อย่าระเบิด ไปที่ไหนดีวะ ไปที่ไหนดีวะ
เราอยากลองบั๊กมั่งอ่ะ มันบั๊กไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เลย
เบช เฮ้ยบั๊กได้แล้ว เย
ฮีโร่
้
ฮีโร่อีกแล้วไม่ต้องเป็นฮีโร่ครั้งเลย
Our chopper is on the way. Strawberry on the way ไม่เห็นเอเลี่ยนนะครับตัวนี้ ไก่วิ่งพัน
ไป ไก่แล้วมัน
เฮ้ย ไม่ออกไป ออกไปเถอะ หนีไอ้ตรงนั้นฟันได้นะฟันตั้มเลย
โอ้ ไปเดินวิ่งผ่านแล้วไก่วิ่งผ่านตอนนี้ไก่วิ่ง แล้วจุดดี แล้วจุดดีไก่วิ่งผ่าน
นี่ ไม่วิ่งไม่ได้
เราสหายโปรดฉลองแก่ชัยชนะ
ไก่วิ่งผ่าน
เพื่อสังเวียนต่อ
วิ่งหนีต่อ น่ากลัวมากเลย
ตายแล้ว
เอ้ยไปฆ่าตั้มดีฆ่าตั้มได้เชื่อเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย มาทำไม ไปละ
พาไปทางหาตั้มหน่อยดิ
เฮ้ยแม่งบังจริงด้วยเกียนเหยียบ
ไอ้ตั้ม
เอ้ยอย่าเหยียบหัวอย่าหัวอย่าหัว
ไอ้ตั้มอยู่ไหนวะ
อย่าเหยียบหัวไป
อยู่นี่ อย่า
ไกลไป
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนี่ยเรากระโดดอยู่เนี่ย
โอเคเห็นแล้วเห็นชื่อแล้ว
เอ้ยมาช่วยฟันช่วยเหยียบหัวหน่อย
อย่าให้เราได้มีดฮีโร่นะฟันให้แกลกเลย
เอาเราบักตามตั้มเลยนะ
ไม่หาทางขึ้นไม่ได้ มัดนั่นใช่ไหมตาม
เอา เราป้องกันตั้มอ่ะ
มาตุยอะไรตูดเราเนี่ย
อ้าวบากบัง เฮ้ยแม่งบักเหรอ
กลางตรงกลางเลยนะ
เราบักคู่อะ เอาไปครับ
ไม่ได้ด้วยโอ้โห
เฮ้ยตั้มดูดิเราบักเนี่ยตั้มดูดิ ดูบนหัวแกดิตั้มเอ้ยอย่ามึงฆ่าอย่ามึงฆ่าตั้มดูดิตั้ม
ดูไม่ได้แล้วเสียโดนเหยียบไม่เอา
เอ้ยอย่าไอ้ Packfaster อย่าดูข้างบนแกดูข้างบนหัวแกดูเราไม่เหยียบเราสาบานดู
เราเสียวเนี่ย
ข้างบน เอ้ยอย่า Packfaster เอ้ยเร็วๆตั้มเราไม่ฆ่า
เฮ้ยเนี่ยขึ้นอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งขึ้นไม่ได้เลยอนาถจัด
ซับ
เนี่ยได้แล้วนะ
เลย
เห็นละ
โคตรบักอะตรงเนี้ยบักจัดอะ
ตกแล้ว
อย่างนั้นเหรอ
ไอ้ตั้มแม่งชนะแน่เลยว่ะ แม่งมุดอยู่ตรงแม่งตรงนั้นน่ะโอ้โห แม่งภาวนาก่อน
ตกภาพไม่ได้ มารู้อ่ะ
ว้าว
บักเยอะจังวะ
เออบักเยอะ เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
ตาย แพ้เลย ก็อยากเป็นฮีโร่อะทำไมต้องเราเป็นฮีโร่ด้วย
โอสหายโปรดฉลองแก่ชัยชนะ
ว่างระเบิดไปแล้ว เพื่อสังเวียนออกไป
เพื่อสั่ง เพื่อความโทรต่อไปครับ
ไม่เชี่ย
เอ้ย
ชึก
เอ้ยไม่ได้
จะปึ๊ก
จะ
ยังหายแล้วถ้า Packfaster เป็นเอเลี่ยนนะมึง
อุ้ย อุ้ยล่วง
เย
ตำ
้
ตันแป๊บ
เอาละเป็นเอ้ยสิ่งนี้คือ
เอาเป็น
อ้าว
เอา อ้าว
อีกำ
เอเลี่ยนนู่น
ฮ่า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  เอเลี่ยนหวัดดีสบายดีบ่
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะตั้มอยู่ไหนวะ
ออกคิงยังสกัมโบ
กำ หมี โอ้ย เย่เย่ เย่
หวัดดีเพื่อน
เป็นโตไป
ไอ Packfaster อยู่ไหนตั้มบอกมาดิ Packfaster อ๋อ Packfaster อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนู้นน่ะ
บนไหนวะ
นั่นน่ะข้างบนนู้นน่ะตรงนู้นตรงในตึกอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
มันลงมาแล้ว
ตรงไหนวะตึกไหนตึกล้างเหรอ
นั่นน่ะลงมาตรงนู้นละแถวฐานน่ะ
เอ้ยเห็นแล้ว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  ใช่ชนะ เอื้อตก
เฮ้ยสะพายบล็อกเว้ย
อย่ายิงเรานะ
<laughs> เล็งไว้ก่อนนะ
ช่วยด้วย ไม่
มันอยู่ไหนวะตั้มอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะตั้ม
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
เอา
เอื้อ
อ้าวเล่นเกิดใหม่ได้เหรอ
ไม่เกิดได้แค่ถ้าเป็นหัวหน้าคนที่เกิดครั้งแรกอ่ะจะไอ้นี่ครั้งเดียวมันอยู่ไหนเร็วๆบอกมา
ก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
อยู่ที่เดียวกับเราเนี่ย <coughs> เห็นไหม
เรือพายบกไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บเอ้ยอย่ายิงเอา
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
นาย
ชิป
ยา
เฮ้ย เย้
Hell yeah, got something lethal in my style.
เรา
เออไป กันเลย
รอให้มันกระสุนหมดก่อน นะกระสุนหมดอ้าวกำ กระสุนหมดเราดูเรื่องเลยอะ
เชี่ยเชี่ยเรือไกลหมดละ
เชียแล้วไงล่ะเหลือ20กว่านัด
ไม่
supply box
โอ้ย
ไว้แม่งกระสุน
พายบก
ระเบิดไหมจ๊ะ
หมดก่อน ร้อยแม่งกระสุน
ครับ
ระเบิดไหมจ๊ะ
หมดก่อน หลับ
เออจะ
หลับ
Reloading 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 วิ่งเร็วลิงวิ่ง
ไปไป
วิ่งเร็ว
ไปไปยาวไป
ไปไปไป
เสียงคำลาพวกนาคู่ใจนอนดูก็มอสายล้อนซ้ายล้อนขวาสบายใจตายอยู่คนเดียวมันก็เหงาใจอยากได้สักคอยแล้วมาข้างกายรับรองปลอดภัยไม่ได้เอาไว้ตาย
ว้าวว้าว ว้า ว แต่หลับ
สักคอยเกี่ยวจะตกหลุมรักเธอดีแล้วก็บอกสักทีนะตอนตายไม่ใช่ไม่น่ารอสักทีปาบอกไปแล้วทีนะก็ พักพี่แรงมันลดพันปี
พันปีเลยเหรอเออ
อ้าวเยี่ยมรอแหลม
เยี่ยมเบส ในที่สุดเราก็รอด
รอได้ไง